ออกใครไม่เปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็นตอง
อ่าตองมา
ก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ
หนึ่งน้อย Channel มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องหนึ่งน้อย Channel ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็ยังเป็นเทศกาลวันสงกรานต์อยู่จ้าพี่น้องจ๋าและด้วยความเป็นแม่นะคะ สงกรานต์เนาะเฮาบ่ได้ไปไสค่ะ เฮาก็เลยจะหากิจกรรมนะคะเหตุกับลูกของเฮานะคะว่าจะทำอะไรนะคะ วันนี้ก็เลยจะมีการทดสอบนะคะ ความจำของน้องโดนัทและกับเพื่อนของเพื่อนนะคะ แต่มื้อนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าอีแม่นี่สิพาลูกเฮ็ดหยังนะคะก็เดี๋ยวมารอติดตามกันดูว่า เฮาจะเฮ็ดกิจกรรมหยังกับน้องโดนัทกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่นี่ไปขอเตรียมอุปกรณ์แหน่จักหน่อยนะคะ อุปกรณ์ของเฮามีหยังแหน่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ หรืออาจจะเข้าสู่เกมไปเลยก็ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้กะ เฮาเตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า <laughs> สองสาวน่ะจะเป็นจังใดกันนะคะ เดี๋ยวเสอื่นลูกๆออกมาค่ะ มาทดสอบกันค่ะ มาเบิ่งกันเลย
เอฟ ซี
อ่าสวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ค่ะ <laughs> วันนี้นะมื้อนี้แม่มีกิจกรรมให้หนูสองคนเฮ็ดเป็นการทดสอบความทรงจำความจำ และก็ให้ทายห้ามคายออกเด้ เออกติกาให้ไปเอาน้ำมาคนละขวด ไปหยิบน้ำมาก่อนเร็วๆ คือตอนนี้ให้ทุกคนไปหยิบน้ำมาก่อนนะคะ อ่า มื้อนี้เป็นการทดสอบความจำว่าเฮาสองคนนี่สิจำได้บ่มื้อนี้แม่จะพาเฮาเฮ็ดกิจกรรมง่ายๆ โดยให้ทุกคนทาย น้ำเราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขวดแม่นบ่เออสี่ขวดแล้วที่นี่จะให้ทุกคนเนี่ย ชิม ชิมแล้วก็ ทายว่าเป็นอะไรบ้าง
ห้ามค่ะห้ามขาย
แม่จะเลือกว่าบอแม่จะสีเบิ่งว่าตัวนี้น้ำหยังให้หนูทาย ใจบอไพ่ทายบ่ถูกก็จะโดนขีดหน้า ทีละจุดตรงไหนก็ได้ที่แม่จะขีด โอเคไหม อ่าโอเค อ้าวโอ้นายออกก่อนว่าใครจะเป็นคนท
โอ้ยออกใครไม่เปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็นตอง
ำอ่าตองมาตองขยับมาใกล้ๆหลับ หลับตาก่อน อ้าวเอาเนี่ยเมื่อนตานี่เมื่อนเอากินอันแรก พออย่าพึ่งทาย อันต่อไป คืนน้ำ
เสร็จแล้ว
เออ อ่าต่อไป ดูต่อไป
เดินอีกแค่เหรอ
อ่าสุดท้าย เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดนัทอย่าเพิ่ง อ่าให้ตองไปกินน้ำก่อน
ไปไปกินหน่อยกัน อะไรนะคะเนี่ย
อย่าเพิ่ง ตองจำไว้นะ จำไว้นะอ่า ทีนี้โดนัท อ่าโดนัทแม่ให้เริ่มจากฝั่งนี้ ไม่ต้องหลับตาค่ะ อ้าวไปกินน้ำไปไปกินน้ำ
ยังว่าหันไหนเจอ
อ้าว อ่ะ ตอง แม่ให้ทายอันนี้คืออะไร บอกชื่อบอกเลยรสชาติเป็นยังไง
มันเหมือนหนังเวทีเลยอะ
เหมือนน้ำอุอิชิ
แต่โอ้ ย
แม่ใบให้ว่ามันเป็นนมให้ทายว่านมอะไร
ช็อกโกแลต
อ่ะแม่ให้ชิมดู ดูดไหมอ่ะ
เปรี้ยว
เย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าว ไปโดนัท อย่าเพิ่งแม่ให้ทายอันนี้อันนี้คืออะไร
อันไหน
เนี่ยอันเนี้ยเออ จะกินใหม่อีกใช่ไหมอ่ะดูดใหม่ดู
อยู่นิดเดียวได้ไหม
เอาดูด
ก็ดูบ่ได้อ่ะ
ดูด มันคืออะไร
มันน้ำปลา เมียน
มันคืออะไร ถ้าโดนัทตอบไม่ถูกโดนัทจะได้ทำโทษจะให้ตองทำโทษ
ปลาแดก
ไม่ถูกเอ๊โดนัททำผิดอ่ะตองไปจัดการ
จุดเดียวกินน้ำก่อน
เดียว
หมุนหมุนออกลูก ไปตรงไหนก็ได้ของโดนัท หันหน้ามา ทำผิดหันหน้ามาหาแม่ อ้าวจุดเดียวใช่ไหม อ้าวไปเอาไว้นั่นก่อน อ่ะทีนี้ จะให้ดูดใหม่ หันหลังไปหันหลังกลับ หันหลังกลับนะ รอบสุดท้าย
ไปบอง
ใครเอาแบบใหญ่ๆ ตอบผิดก็ให้วงกันเลยนะไม่ใบ้แล้ว
ใหญ่ๆ
อ่ะให้ตองก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ตองเริ่มจากอันนี้ก่อน อ่ะแล้วอันนี้ อ่าดูด
เอา
อ่ะอันนี้ อ่ะแล้วอันต่อไป
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย แม่ไปกินน้ำไปแล้วมาท้ายแม่ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือประเดี๋ยว
โอ้เก่งมากอ้าว อันนี้ล่ะ
คืออันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้
นี่
นี่อันนี้
น้ำเขียว
แก ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก โดนัทถึงทำโทษอีกแล้ว มาโดนัท ตรงไหน โดนัทเริ่มตรงนี้ก่อน
ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ก่อน
นี่
เออ
นี่ ไหนอยู่นี่วะ
ตัวนี้ค่ะ อ่าตัวนี้ทีนี้ต่อ
อันสุดท้าย
อันนี้สุดท้าย
อืมพอดีแน่
อ้าวแม่ให้ท้ายนี่คืออะไร
อืม นี่อะไรวะ อืม อืม อย่างวะ รสชาติโคตรแพง
มันคืออะไร
ไม่คิดออกเยอะ อย่างวะ เออ
ผู้ชนะจะได้อันนี้เป็นรางวัล โดนัทตอบไม่ถูกต้องวงกลมๆตรงปากเลย ผิดแล้ว เย้โดนัทตอบผิด วงเป็นกลมๆเออนั่นแหละ
พัดลมให้ใครวะ
กดให้หนูเลยล่ะ หันหน้ามาดู
ไปตามหูไม่บาน
หันหน้ามา นี่คือคนตอบไม่ถูกนะคะ
อีหยังอ่ะบอกเนี่ย
คนตอบถูก คนตอบถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ แต่ว่าเราจะมอบของรางวัลให้กับคนชนะก่อน เย้ตบมือให้หน่อย
เอาที่ละ
สวัสดีค่ะ เป็นอันว่าการทดสอบความจำนะคะ โดนัทขี้เหร่มากค่ะ โดนัทจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ยจะอีหยัง
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอามา ทุกคนเดินมาลูกมาดู
อีหยังวะ
มีอะไรบ้างคะ
ประเดี๋ยวอะไรกันเชิญเฮ้ยอะไรกันน้องเกียร์อะไรกันน้องเกียร์ แม่จะอ้วกเลย
อ่าสี
อันนี้นี่
ดูสีหน้าคนแพ้ค่ะ ดูสีหน้าคนแพ้ เป็นไงคะลูก
แบบคือว่า
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ คิดคือจากกิน
กินแล้วอ้วน อ่ะ
ไปกินไหน
เอาจบคลิปหน่อย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
รับฟังด้วยนะคะ
ที่ช่องไหนคะ
น้อย Channel ค่ะ
วันนี้เราสองคนไปแล้ว bye bye อ่ะกินน้ำลาก่อนเร็ว เอาใครจะโดนอะไร อือ